สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม พ้อกันยามมื้อแลงพี่น้อง พาพี่น้องมาปักเบ็ดครับผม มื้อนี้เราจะมาเป็นเหยื่อเขียดพี่น้อง พอดีไปก้านเขียดมาได้ครับผม 10 กว่าหลังพี่น้อง เบ็ดเฮาจะคันอ่อนๆ แบบนี้ครับผม สำหรับผม ผมคิดว่าใส่เบ็ดเหยื่อเขียดนี่ต้องเป็นคันอ่อนๆ ครับผม ผมเราเอาเฉพาะตีนพี่น้อง ส่วนเบ็ดพี่น้อง เบอร์ 10 เบอร์ 9 หรือเบอร์ 10 แต่ว่ายี่ห้อมันยี่ห้อหยังบุนี่พี่น้อง มันมีแต่ภาษาอังกฤษครับผม <laughs> จักมันยี่ห้อหยัง เห็นอยู่ร้านค้ามันพอดีก็ซื้อมาเลยครับผม ครับ เหยื่อเฮา เขียดโม่น้อยพี่น้อง หมายเฮาก็นี่แหละครับผม ที่เฮาเคยมาดักกันเบ็ดปลาเหยื่อไส้เดือนงวดก่อนครับผม มาที่นี่ผมสงสัยนะ มันง้างเบ็ดผมครับผม เบ็ดผมมันเป็นเบ็ดทองดวงน้อยๆ อ่อนๆ นะครับผม ซื่อเหยียดๆ เลยดวงเบ็ด มันแม่นปลาไหลบ่ ปลาไหลน้อยบ่ หรือปลาค่อซั่นเด้ ผมก็เลยสิเอาเหยื่อเขียดมาลองเบิ่งครับผม ไปพี่น้อง ปักเบ็ดกันครับผม หลังแรกแหกหมานเฮา นี่ล่ะพี่น้อง เขียดก็หายากพี่น้อง ใส่เบ็ดเป็นเหยื่อเขียดนี่บ่ต้องใส่หลายหลังดอกครับผม เขียดมันหายาก เขียดโม่น้อยพี่น้อง ที่เกี่ยวเหยื่อครับผม นี่นะครับเนาะ มันจะเกี่ยวข้างมันนี่พี่น้อง เกี่ยวหน่อยๆ ครับผม นี่ครับ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ถ้าเฮามายามตอนเช้าบ่มีปลากิน เฮาก็ปล่อยได้พี่น้อง เฮาก็ปลดแล้วก็ปล่อยได้ ถ้ามีปลากินก็เอาปลาครับผม <laughs> เฮาจะเสียบให้น้ำมันอยู่ระดับเอวเขียดครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง มันจะเสียบให้เขียดมันลอยอยู่แบบนี้ครับผม นี่ครับ อยู่ส่ำนี้พี่น้อง หลังแรกเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ยังเหลืออีกประมาณ 10 หลังครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปดักให้มันแล้วก่อนครับผม ไปเสียบเบ็ดให้มันแล้วก่อน จั่งมาลุ้นมายามนำกันพี่น้อง อาจจะมายามตอนเช้าเทื่อเดียวก็ได้ครับผม เพราะว่าช่วงแลงมันบ่ค่อยว่างครับพี่น้อง คิวตุ้มเฮาแน่นมอกกอกเลยช่วงนี้ ถ้ามีเวลาก็จะออกมา ถ้ามันยากก็จะเป็นมื้ออื่นเช้าเลยครับผม ติดตามครับพี่น้องผม เพื่อหมาน เพื่อหมาน สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องผม เช้านี้ก็พาพี่พาน้อง มายามเบิ่งเบ็ดเฮาพี่น้อง เบ็ดเหยื่อเขียดที่ใส่ไว้เมื่อวานครับผม วานตอนแลง เฮาสิมาเลาะเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง เฮาสิบ่ทันเก็บกู้ครับผม เลาะเบิ่งแล้วก็จะเปลี่ยนเหยื่อ ไว้ถ้าลุ้นมื้อแลงนำครับผม ตอนแลงจั่งสิมากู้ แต่ว่าก่อนที่ไปลุ้นไปยามพี่น้อง ขออนุญาตเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง หันใจได้เต็มปอดครับผม สำหรับพี่น้องที่สู้การสู้งานกรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะครับเนาะ ที่บ่ค่อยมีเวลากลับบ้าน อีสานบ้านพร เก็บบรรยากาศมาฝากแล้วครับผม บรรยากาศอีสานบ้านเฮาบ่ต้องห่วงพี่น้อง สุดยอด อ่ะ พี่น้อง ลุ้นนำเบ็ดเฮาครับผม โอ้ หลังนี้ก็ยังอยู่ดีมีแฮงคือเก่าอยู่ เขียดก็ยังอยู่พี่น้อง ลุ้นเบิ่ง ลุ้นซ่อยกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน สิหมานบ่ โอ้ หลังนี้เหยื่อเบิดครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเสียบเหยื่อไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ หลังนี้ดึงเบ็ดจมเลยพี่น้อง อยู่บ่เนาะ เฮ้ย ไม่รู้ครับผม ไม่รู้ ไปแล้ว โอ้ย ป๊าด ปลาดุกยักษ์พี่น้อง ปลาดุกยักษ์กินเหยื่อเขียด โอ้ย หลุด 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 เดี๋ยว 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 ป๊าด ปลาดุกนาจังได๋มาตัวใหญ่คักแท้ เบิ่งก่อนพี่น้อง ปลาดุกเลี้ยงหรือปลาดุกนา โอ้ย ปลาดุกนาเด้อพี่น้อง ปาด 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 โอ้ย ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย โอ้ กินจำเลย บ่หลุดดอก โอ้โห ดิ้นแฮงเด้อ เอาไปในถุงก่อนดู พี่น้อง พุ้นน่ะ ปลาดุกนาครับผม บ่แม่นปลาดุกรัสเซีย มาจังได๋ตัวใหญ่เด้อ โอ้ย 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 ยอดครับผม จำเลย เข้าไปบ่เนาะ เอ้ย เอ้ย ว้าย คือดิ้นแฮงแท้ ประจำเลยพี่น้อง แบบนี้บ่มีหลุดครับผม เฮ้ย พี่น้อง เบิ่งครับผม ปลาดุก เฮ้ย แต้มแรกเข้ามาแล้วครับผม สุดยอด สุดยอด หลังนี้ดึง มีดึง มีดึงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย อยู่บนนั้นบัด โอ้ย บ่อยู่ โอ้ เสียดายเด้ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบเหยื่อไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ย เขียดนอกจากเมื่อวานนี้ยังเหลืออยู่ ผมก็เลยบ่ทันเก็บเบ็ด นี่เหยื่อเสียบไว้อีกครับผม ไว้เป็นรุ่นมื้อแลง ตอนแลงยังจะมายามอยู่ครับผม ครับ ครับ นี่มีดึงอีกแล้วครับผม หนีอยู่ปะ เงียบๆ อุ้ย ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ โอ้ย ปลาค่อบัน ใส่ปอก ใส่ปอก <laughs> มาลิ้นเด้อ กินเข้าไปเลิกเถอะ กินเบ็ดเขาเลิกเถอะเพิ่น ตายแล้ว โอ้ย ปลดบ่ได้พี่น้อง จั่งใดล่ะ โอ้ย โอ้ โอ้ย เนี่ยเบิดนี่เลยพี่น้อง บ่ต้องปลด <laughs> กินเลิกคักครับผม นี่ สองแต้มแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดรอบเช้าเฮา ได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับผม ผมเบิ่งคักแล้วพี่น้อง ปลาดุกนาอยู่ครับผม แต่ว่ามันคือตัวใหญ่แท้ ไซส์นี่บ่แม่นสิพ้อง่ายๆ เด้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมื้อแลงอีกครับผม ผมเสียบเหยื่อไว้ เพราะว่าเหยื่อมันยังอยู่ มื้อแลงหรือมื้ออื่นเช้าผมรู้พี่น้อง <laughs> ถึงมีเวลาบ่ดอก เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปนำกันจนจบ ท้ายนี้ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสุผู้สุคนครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์นะเป็นกำลังใจกันคือเก่าละครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ย มันมันมัน